นอกจากนี้แม้กองกำลังชาติพันธุ์ต่างๆสามารถยึดพื้นที่ได้มากขึ้นแต่ในการราชการยังมีความซับซ้อนอยู่เพราะต้องอยู่ภายใต้อำนาจของราชการกองทัพทหารพม่าอยู่ดียังต้องดีลกันอยู่หลายทางในเรื่องของการบริหารจัดการอีกด้วยนอกจากนี้กองทัพทหารพม่ายังได้ยกพื้นที่รัฐฉานให้เป็นเขตปกครองของตัวเองบางชาติพันธุ์แต่ก็ไม่ได้เป็นสหพันธรัฐทีนี้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษเช่นโกก้างว้าปะโอเป็นต้นสำหรับชาวไทยใหญ่หรือรู้สึกความพยายามทำให้รัฐฉานแตกนั้นที่อีกมุมมองคือเมื่อก่อนทางกองกำลัง RCSS ที่เคยเข้าไปทางรัฐฉานตอนเหนือทางหมู่แจ้น้ำคำแต่ก็ถูกปฏิเสธด้วยกลุ่มกองกำลังพันธมิตร FPNCC บางกลุ่มนั่นก็คือ SSPP TNLA และ MNDAA ซึ่งประชาชนบางส่วนก็เชื่อว่าน่าจะมี UWSA อยู่เบื้องหลังด้วย RCSS จึงได้ถอนกำลังออกมาจากทางตอนเหนือของรัฐฉานทำให้มีความขัดแย้งระหว่างกองกำลัง RCSS และกลุ่มกองกำลังพันธมิตร FPNCC RCSS จึงมีศัตรูรอบด้านด้วย ประชาชนชาวไทยใหญ่ส่วนใหญ่ก็มองว่าปัญหาความขัดแย้งระหว่างกองกำลัง RCSS และ SSPP เป็นเพราะ SSPP ไม่ยอมเจรจาซ้ำยังชวนกองกำลังพันธมิตรโจมตี RCSS อีกด้วยซึ่งเป็นกองทัพชาวไทยใหญ่ด้วยกันเองค่ะทีนี้การ วิพากษ์วิจารณ์ถึงทั้งสองกลุ่มเกี่ยวกับเรื่องของ SSPP กับ RCSS ที่ไม่ได้มีไปในทิศทางเดียวกันเขาก็มองว่า RCSS ต่างก็หวาดระแวงกันในเรื่องของการขยายพื้นที่แม้แต่เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วก็มีการลงมือร่วมกับกองกำลังแต่ก็ไม่ได้สู้กันเองนะคะทีนี้ความคิดของชาวไทยใหญ่ก็แบ่งเป็นหลายฝ่ายหลายขั้วด้วยกันค่ะคนที่ pro RCSS ก็มักจะมองว่า SSPP จับมือกับชาติพันธุ์อื่นๆส่วนคนที่ไม่ใช่โปรของ RCSS ก็รู้สึกว่าทำไม RCSS นิ่งเฉยไม่เข้าร่วมการต่อต้าน SAC รักความสงบอย่างเดียวอยู่กับที่เพื่อป้องกันผลประโยชน์พื้นที่เท่านั้นกลายเป็นว่า SSPP กับ RCSS ไม่ได้มีทิศทางเดียวกันแต่ว่า RCSS เองก็โดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างนั้นถ้าอีกมุมหนึ่งก็มองว่า RCSS เขาประนีประนอมและมีการแก้ไขปัญหาเรื่องของการปกครองซึ่งตอนนี้การที่เขาไม่ไปสู้รบกับกลุ่มอื่นๆถ้าให้ RCSS หรือกองกำลังใดกองกำลังหนึ่งเช่น RCSS กับ TNLA โจมตีกัน แน่นอนว่าความชนะความพ่ายแพ้มันจะอยู่สามารถวัดได้ แล้วก็อาจจะมีใครคนหนึ่งที่ชนะได้ แต่ทีนี้หากว่า RCSS เปิดการปะทะกับกองกำลังชาติอื่น เช่น TNLA อย่าลืมว่า TNLA เป็นพันธมิตรกับกลุ่มอื่น อาจจะมีคนอื่นเข้ามาช่วยก็เป็นไปได้ ดังนั้นการที่ RCSS นิ่งเฉยอยู่ ไม่ได้เกิดการสู้รบกับกองกำลังอื่นๆ ไม่ได้แปลว่าการ รักสงบเท่านั้น การรักษาพื้นที่เท่านั้น แต่ต้องสังเกตถึง ความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นในภายภาคหน้า ความเสี่ยงที่อาจจะสูญเสียทหาร สูญเสียเงิน สูญเสียงบประมาณที่จะต้องสู้รบกัน เนื่องจากแน่นอนว่าเขามีกองกำลังพันธมิตร และ TNLA อยู่ภายใต้ของ FPNCC โดยที่มีกองทัพว้าเป็นพี่ใหญ่ที่หนุนอยู่ด้วย ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่สามารถคำนวณได้เลยว่าชาวไทยใหญ่หนีการสู้รบเข้าสู่ประเทศไทยเป็นจำนวนมากนะคะ แน่นอนว่าการสู้รบในครั้งนี้ทางลาเซียว ตั้งยานหรือเมืองใหญ่ จากที่เมื่อก่อนประชาชนหนีเข้ามาชั่วคราวแล้วกลับไปได้ แต่ตอนนี้การหนีเข้ามาเราไม่สามารถบอกได้ว่ามันจำนวนกี่คน แต่มันเยอะแล้วมีผลกระทบอย่างมาก เข้าไปทางมันตะเลก็ตามข่าวบอกว่าไม่มีญาติพี่น้อง แถมค่าเช่าก็ยังแพงอีก เงินเฟ้ออีก ผลกระทบหลายชั้นมาก อย่างตอนนี้ FPNCC ที่ มีกองกำลังจำนวน 7 กลุ่มด้วยกัน โดยที่มีกองกำลังว้าเป็นพี่ใหญ่ การเข้ามายึดครองในพื้นที่รอบนี้เราก็ยังไม่สามารถบอกได้ว่าเขาจะออกไปไหม หรือจะอยู่ต่อ เพราะพม่าเองก็ไม่กล้าต่อต้านเขาเหมือนกัน การเข้ามาพม่ายอมกองทัพว้ากับทหารพม่าไม่ได้มีการสู้รบกันนานแล้ว ตั้งแต่เนวิน จนถึงปัจจุบันเนี่ยทหารพม่ากับกองทัพว้าเนี่ยเคยสู้รบกันมาแล้ว แต่ก็ระยะเวลานานพอสมควรค่ะ แต่ทีนี้สถานการณ์ตอนนี้หยุดลง อย่างที่เห็นกองกำลังว้ากองทัพสหรัฐว้าก็เข้มแข็งขึ้น และก็มีกองกำลังพันธมิตรอีกมากมาย และอย่างที่บอก อย่าง SPP ที่เข้าไปในเมืองใหญ่ และบอกว่าเป็นการเข้ามาปกป้องประชาชนชั่วคราว แล้วก็มีประชาชนเองเนี่ย เรียกร้องให้เข้ามารักษาความปลอดภัยแทน ซึ่งเขาเองก็มีการเอื้อประโยชน์ต่อกันกับกองทัพว้า เป็นการใช้เทคนิคเดียวกัน เป็นการใช้วิธีการเดียวกัน เพื่อที่จะเข้ามาครอบครองในพื้นที่โดยที่ไม่ต้องสู้รบ ซึ่งตอนนี้ก็เหมือนกัน ถ้ามามองว่าฝั่งกองกำลัง MNDAA โกก้างกับ PDF ที่เข้ามายึดครองเมืองตั้งแต่วันที่ 25 ที่ผ่านมาเนี่ยทำไมเขาถึงยอมให้กองกำลังว้าเข้ามายึดครองเมืองได้ง่ายๆ แต่เขาเป็นตัวกลาง และเขาเข้ามาหลังจากที่กองกำลังโกก้างยึดครองได้และประกาศอย่างเป็นทางการแล้วถึงจะเข้ามาและส่งกองทัพว้าประมาณกว่า 100 นายเข้ามาอย่างสันติ เขาบอกว่าเขาต้องการความสันติเข้ามาอย่างสงบด้วยที่ไม่มีการสู้รบกัน แต่ทำไมกองกำลังโกก้าง MNDAA ถึงได้ถอนกำลังออกให้ได้ง่ายๆ แค่คำสั่งของกองทัพว้าเท่านั้น หรือจะมีจีนหนุนหลังอีกเราก็ยังไม่สามารถบอกได้เหมือนกัน แต่แน่นอนว่ามันต้องซับซ้อนอยู่แล้ว การที่จะเข้ามายึดครองเมืองใน ลาเซียวมันไม่ใช่เรื่องง่ายใช้การโจมตีนับ10วันตั้งแต่ครั้งที่2เปิดการปฏิบัติการครั้งที่2กว่าที่จะยึดได้ในเมืองลาเซียวเมืองใหญ่มันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่การที่ล่าถอยภายใน2วัน ซึ่งแน่นอนว่าก่อนที่เขาจะถอยออกไปเขามีการแถลงการไปแล้วหลายๆข้อดูเหมือนว่าเขาจะอยู่ระยะยาวแต่ไม่นานก็มีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงในพื้นที่เกิดขึ้นนี่คือความซับซ้อนที่ทางตอนเหนือของรัฐฉานทั้งหมดนี้เป็นภายใต้คำสั่งของจีนหรือว่ากองทัพว้าที่ต้องการใช้ทางอ้อมใช้เทคนิคนี้เข้ามาควบคุมในพื้นที่โดยที่ไม่ต้องสู้รบสุดท้ายแล้วกองทัพทหารพม่าจะเจรจากับว้ายังไงไล่ออกก็ไม่ได้เดินหน้าต่อก็แพ้นี่คือความท้าทายที่จะเกิดขึ้นภายภาคหน้าโดยที่กองทัพทหารพม่าเองเนี่ยเขาก็รู้สถานการณ์เขาอยู่แล้วว่าตอนนี้เขาอยู่ระดับไหนเพราะว่าความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่สำหรับพม่าเนี่ยมันเยอะตั้งแต่หมู่แจ้น้ำคำเมืองใหญ่ตั้งยานล่าเซี่ยวหนองเขียวยอกแมทางรัฐฉานตอนเหนือหลายพื้นที่เกิดไฟไหม้ลุกท่วมซึ่งความพ่ายแพ้จากกองทัพทหารพม่าถูกกองกำลังพันธมิตรทั้งหมดภายใน7กลุ่มเนี่ยยึดครองหมดและสุดท้ายมาตกอยู่ภายใต้ว้าที่ไม่ได้ใช้กระสุนปืนแม้แต่นัดเดียวเอง หลังจากนี้เป็นข้อท้าทายหลายกลุ่มว่ากลุ่มกองกำลังพันธมิตรเองเนี่ยจะให้กองทัพว้าคุมต่อจะกล้าพูดอะไรไหมแล้วฝั่งกองทัพทหารพม่าเองจะให้กองทัพว้าถอยได้ไหมมีอำนาจอะไรมีข้อต่อรองอะไรซับซ้อนกันอยู่ฝั่งของกองทัพทหารพม่าเองจะยึดพื้นที่คืนนี้ยากใช้การสู้รบก็ไม่ชนะ MNDAA แถมยังเขาให้ว้าเข้ามาแต่โดยดีดังนั้นการที่จะไล่ออกไปเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนที่เข้ามาครอบครอง ในครั้งแรกโดยเฉพาะในเมืองตั้งยันกับลาเซียวสองเมืองนี้ที่กำลังตกอยู่ภายใต้การควบคุมของกองทัพว้าอยู่นี่เป็นสถานการณ์ทางตอนเหนือของรัฐฉานนะคะ ก็ หลังจากนี้ฝั่งกองทัพทหารพม่าจะเจรจาหรือกองทัพว้าและกองกำลังพันธมิตรอื่นๆจะเป็นอย่างไรต่อไปและจะมีการยึดพื้นที่ไหนอีกไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ